สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือ Final ตัวนี้เป็นการอ่านนิยายแล้วก็สะสมคะแนนและเข้า เพพาว ก็ได้และเข้า Wallet ก็ได้ ถ้าใครอยากเล่นดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวนุชพาไปดูวิธีการสมัครกันก่อนว่าเขาสมัครกันยังไง ลิ้งสมัครนุชลงไว้ให้ใต้คลิปนะ วิธีการก็คือพอเรากดที่ลิงก์เขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าดาวน์โหลด สีเหลืองตรงนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปที่ Play Store ใครใช้ iOS อยู่ อันนี้นุชไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ไหม แต่อันเนี้ยของ Android เขา เราก็กดติดตั้งเสร็จ เราก็กดเปิด หลังจากนั้นเราก็กดอนุญาต เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ เราก็กดที่ว่า check to get it ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ล็อกอิน การล็อกอินของตัวนี้ล็อกอินทาง Facebook ก็ได้ทาง Google ก็ได้ เลือกที่เราสะดวกดีกว่าว่าเราจะล็อกอินทางไหน พอเราก็ล็อกอินเสร็จเขาก็จะพามาหน้านี้อีกรอบนึง ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวนุชพาไปที่แอป พอเราสมัครทุกอย่างเสร็จ อันนี้คือหน้าตาของแอปจริงๆ มันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันเป็นการอ่านข่าว เอ้ยไม่ใช่อ่านข่าว เป็นการอ่านนิยาย แต่ว่านิยายมันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาต่างชาติ อันนี้เราก็แค่มาเล่นแล้วก็เอาคะแนนดีกว่า เมนูต่างๆของเขาก็จะเป็น invite invite ตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อน ถ้าใครอยากแนะนำเพื่อน เราก็มากดแชร์ลิงก์ แล้วก็ให้เพื่อนสมัครต่อนะ ซึ่งถ้าสมัครต่อจากลิงก์อ่ะ มันไม่ต้องใส่รหัสแนะนำนะ แต่ถ้าใครที่จะไปดาวน์โหลดแอป รหัสแนะนำเดี๋ยวนุชแปะไว้ให้ข้างๆนะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน เมนูถัดไป Library ตรงนี้จะเป็นนวนิยายที่เราได้อ่านข่าวไว้ อันนี้ของนุชเพิ่งอ่านไป2อัน ส่วนเมนูสุดท้ายตรงนี้ จะเป็นหน้าประวัติของเรา อันนี้จะเป็นชื่อการล็อกอินของเรา แล้วก็จะเป็นรายละเอียดคะแนน สมัครครั้งแรกเราจะได้ 8,000 คะแนนฟรีๆนะ ส่วนถ้าใครสมัครไปดาวน์โหลดเอง แล้วก็ไม่มีรหัสแนะนำ ให้เรามาใส่รหัสแนะนำตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่า Enter ตรงนี้นะ อันนี้ก็เข้าไปใส่รหัสแนะนำได้ ส่วนเมนูต่างๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ จะเป็นเกี่ยวกับโบนัสคะแนน หรือไม่ก็โบนัสการแนะนำเพื่อน อันนี้ก็ลองเลื่อนดูละกัน ส่วนการอ่านข่าว ให้เรากลับมาที่หน้าแรกตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรามาดูเมนูตรงนี้ อันนี้ขอขยับอันนี้ก่อน เมนูทั้งหมดของเขาก็จะคือตรงนี้ เราจะอ่านข่าว เอ้ยไม่ใช่ เราจะอ่านนิยายแล้วเราจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเรามาเลือกเมนูตรงนี้ เมนูที่เขาเขียนว่าerror ตรงนี้นะ ที่มันมีรูปเหรียญสีเหลือง นี่เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือกเนื้อหาของนิยายที่เราจะอ่าน อ่ะ ขออ่านอันนี้ละกัน เสร็จแล้วกดที่คำว่า start reading เดี๋ยวนะ นี่เขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ วิธีการที่เราจะได้คะแนนก็คือให้เรามาดูตรงนี้
มันแล้วแต่
นี่ตรงนี้
แล้วเราก็ชอบของคนอ่ะผม
อ่ะ งงไหมคืออะไร เดี๋ยวนะ อ่ะ อย่างตรงนี้
ไม่ชอบ
ของนุชมีตรงนี้4คะแนน 4 เหรียญ
แต่ถ้าเอาความ
วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วเขาจะให้เราโหวต ตรงนี้ เราก็เลือกเอาสักอันหนึ่ง ตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าโหวตด้านล่างตรงนี้
อืม
นี่กดโหวตตรงนี้นะ
นี่มันมีข้อดีของ
กดเข้าไป
บล็อกที่เป็นบล็อก
เขาก็จะบอกว่าบวก10 อันนี้ thank you for your support โอเค เดี๋ยวนุชพา
เมื่อก่อนนี้
เดี๋ยวนุชกลับไปให้ดูคะแนนอีกรอบนึงนะ ว่ามันได้คะแนนจริงไหม
เป็นหลอดเลย
เดี๋ยวนะ
คือบล็อก
เห็นไหม เราได้เพิ่มอีก10คะแนนแล้ว อันนี้คือวิธีการหาคะแนนของเรา นอกเหนือจากการแนะนำเพื่อน ถ้าเรามีเวลาว่าง เราก็กดจิ้ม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  วันหนึ่งได้กี่อัน อันนี้นุชไม่รู้นะ อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่ แล้วก็นุชก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีกำหนดไหม แต่ว่าวิธีการเล่น วิธีการหาคะแนนก็จะประมาณนี้
มาถามเนี่ยเขาไม่ได้ดีเรา
ส่วนการถอนเงิน มาตรงที่คำว่า point record ตรงนี้นะ
เพราะว่าแน่นอนอ่ะพูดถึงพูดกันตรงๆ
เดี๋ยวขอกดตรงนี้หน่อย
ถ้าเราเป็นเจ้าของอ่ะแล้วเรา
แล้วเลื่อนมาตรงคำว่า redeem อ๋อก่อนที่จะ redeem ดูตรงนี้นิดนึง อันนี้คะแนนที่ได้จากการสมัครครั้งแรก แล้วก็มีคะแนนเช็คอินรายวันให้ด้วย คะแนนเช็คอินรายชั่วโมงให้ด้วย แล้วก็คะแนนที่เราได้ไปกดโหวตเมื่อกี้ จะประมาณนี้นะ ส่วนการถอนเงินก็คือ redeem ข้างบนตรงนี้ ตัวนี้เขาถอนเข้า True Money Wallet 150 บาท 250 บาท แล้วก็สูงสุดก็คือ 500 ส่วนการถอนเข้า เพพาว ขั้นต่ำก็คือ 100 บาท แล้วก็สูงสุดก็คือ 200 Top Up Phone ถ้าใครจะเติมเงินมือถือก็ได้นะ แต่ว่ามันก็สูงหน่อยนึงนะ คือ 500 กับ 1,000 อันนี้ก็เลือกเอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดละกันนะคะ การถอนเงินนุชยังถอนให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าแอปเนี้ยนุชเพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งมาใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่า การจ่ายเงินของเขามันเป็นยังไง
เปิดกล่องมาผมก็ตกใจ
เดี๋ยวขอเล่นให้ได้จนถึงยอดถอนก่อน แล้วนุชจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ
แล้วก็เลยเขียนอยู่เลยว่า200
ส่วนอีกอันนึงที่เราจะต้องมาดูก็คือตรงนี้ เมนูข้างบนตรงนี้ นะ
ไม่ก่อน
โอเค เรากดเข้าไป
แต่ตัวเลขจริงๆเป็น3,000
จิ้มเข้าไป
มันเป็นปกติลูกค้า ฝ่ายเรียน คืออาจารย์เสกเขา
ตรงนี้จะเป็นการเช็คอินรายชั่วโมง
เขาเป็น ฐานมา แล้วแน่นอนเราไม่ขายมือของ
นี่ อันนี้ที่นุชให้ดูคะแนนเมื่อกี้ค่ะ ที่ว่าได้ 10 คะแนนใช่ไหม แล้วก็เป็นการเช็คอินรายวัน นี่ตรงนี้จะเป็นการเช็คอินรายวัน
อาจารย์ที่ พัก
ซึ่ง 2 อันนี้นุชทำไปแล้วนะ วิธีการก็แค่เรากดเข้าไปแล้วเขาจะให้เราดูวิดีโอ พอเราดูวิดีโอเสร็จ เราก็จะได้คะแนนตามนี้ ส่วน Daily Bonus ข้างล่างตรงนี้
ซื้อ ให้อาจารย์เสก
ขอผ่านก่อนละกัน
ส่งมาให้เลย
เนี่ยขอผ่านก่อนละกัน
ถ้า
เพราะว่า
น้อง
นุชยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่น่าจะเป็นกิจกรรมว่าถ้าเราเชิญเพื่อนได้เท่าไหร่ เราเชิญเพื่อนได้กี่คน เราได้คะแนนเท่าไหร่ อะไรจะประมาณนี้นะ ก็เป็นว่าคลิปนี้มาแนะนำวิธีการสมัคร วิธีการแนะนำเพื่อน แล้วก็วิธีการหาคะแนนของแอปอ่านนิยายให้ ถ้าใครอยากเล่นย้ำเลยนะคะ เราต้องดูคลิปให้จบนะ แล้วลิ้งก์สมัครนุชลงไว้ที่
อืม
คอมเมนต์นะ <laughs> ฝากช่องด้วยนะคะ มันนี่ออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอช่องนี้มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ